ครับ ต้นว่านลูกไก่ทอง หรือเฟิร์นลูกไก่ก็จัดเป็นพันไม้ตระกูลเฟิร์นนะครับลำต้นเขาก็จะมีความสูงประมาณ สองจุดห้า เมตร ก็จะมีเหง้าเป็นเนื้อแข็งคล้ายๆไม้นะครับปกคลุมไปด้วยขนนิ่มยาวๆสีเหลืองทองสวยงามมาก เหมือนขนอ่อนของลูกไก่เลยนะครับ เขาก็จะมีใบจำนวนมากออกมารอบๆเหง้าลักษณะคล้ายๆมงกุฎ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการแยกหน่อชอบดินเปรี้ยวความชื้นสูง และระบายน้ำได้ดีนะครับมีแสงแดดรำไรรำไร มีเขตการกระจายพันธุ์ในประเทศจีนอินเดียและมาเลเซียส่วนในประเทศไทยนั้นพบได้มากทางภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยมักพบขึ้นเองตามหุบเขาเชิงเขาและตามที่มีความชื้นแฉะ ที่มีความสูงเหนือจากระดับน้ำทะเลก็ประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ครับและส่วนในด้านของความเชื่อนั้นก็ถือว่าว่านลูกไก่ทองเป็นว่านมหามงคลจัดเป็นว่านกายสิทธิ์ชนิดหนึ่งที่ควรมีไว้ติดบ้าน เพราะมีความศักดิ์สิทธิ์ในด้านการช่วยปกป้องภัยต่างๆอีกทั้งยังถือว่าว่านเป็นว่านเสี่ยงทายอีกด้วยนะครับ ถ้าหากต้นว่านลูกไก่ทองเจริญเติบโตขึ้นและผู้เลี้ยงได้ยินเสียงไก่ร้องในตอนกลางคืนดึกสงัด คือร้องจิบจิบ บางตำราท่านก็ว่าร้องกุ๊กกุ๊ก ก็สามารถทำนายทายทักโชคชะตาของผู้ปลูกและครอบครัวได้ว่า ท่านจะมีโชคลาภมหาศาลจะทำพา ค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองในไม่ช้า แต่ก็ควรระวังนะครับหากปลูกไว้ในบ้านหรือหน้าบ้าน ห้ามเดินข้ามนะครับหรือห้ามปัสสาวะรดและ ห้ามล้างมือใส่เป็นเด็ดขาดนะครับ เพราะจะทำให้ว่านเสื่อมไม่เป็นมงคลอีกต่อไป ดังนั้นผู้เลี้ยงจึงควรระวัง นะครับอย่าล้างมือใส่ กระถางว่านเด็ดขาดนะครับ เพราะสิ่งปฏิกูลต่างๆจะทำให้ว่านไม่เป็นมงคล ในความเชื่อในโบราณนั้นหากวัวควายเกิดโรคระบาดหรือล้มตายโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ ก็จะนำขนว่านสีทองนะครับไปละลายกับน้ำและให้วัวควายได้ดื่มกิน เขาก็จะหายเป็นที่น่าอัศจรรย์เลย จึงถือว่าว่านศักดิ์สิทธิ์ว่านเป็นมงคล นี่นะครับ เป็นกิ่งที่แห้งแล้วก็ ลุงตาก็จะตัดออกประมาณนี้นะครับ ก็จะเหลืออยู่แค่นี้ สิทธิ์ มีความเชื่อว่ามีวิมานของพ่อปู่ฤาษีมามาแปะอยู่ ที่ยอดว่านลูกไก่ทองนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ลุงยาจะมาตัด กิ่ง ว่านลูกไก่ทองนะครับ ก็คือว่านพ่อปู่ฤาษีกิ่งที่แห้งนะครับ ก็จะสังเกตมีกิ่งใหม่ กิ่งใหม่แตกออกมานะครับ นี่นะครับ กิ่งใหม่ กิ่งใหม่แตกออกมาสวยมาก ลุงยาก็จะตัดกิ่งเก่าออกนะครับ ก็ สาธุสาธุสาธุ นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ อ่ะนี่นะครับ เป็นกิ่งที่แห้งแล้วก็ ลุงตาก็จะตัดออกประมาณนี้นะครับ ก็จะเหลืออยู่แค่นี้ เดี๋ยวก็ตัด อ่าก็จะมีกิ่งนี้อีกกิ่งหนึ่งนะครับ ที่แห้งนี่นะครับ ก็ เดี๋ยวลุงยาจะตัดเลยนะครับ อ่ะครับนี่ <laughs> ก็กิ่งเขาก็จะแห้งแล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับลุงยาก็ตัด ออกนะครับ อ่าก็ อ่า ก็ นะครับ ก็เป็นว่านอ่า อ่าพ่อปู่ฤาษีหรือเฟิร์นลูกไก่เฟิร์นลูกไก่ทองนะครับ เป็นไม้ตระกูลเฟิร์น อ่าไม่ชอบไม่ชอบไอร้อนนะครับ จะต้องอยู่สูงจากหลังคาประมาณ อ่าสองถึงสามเมตรนะครับ ถ้าหลังคาต่ำๆใบจะแห้งหมดเลยนะครับ เขาชอบอุณหภูมิที่เย็นชื้นอ่าแสงรำไรนะครับ ก็ <laughs> คลิปนี้มีประมาณเท่านี้นะครับลุงยาก็มา <laughs> อ่า มาให้ชมว่านลูกไก่อีกรอบหนึ่งหลังจากลุงยาคลุมถุงไว้หนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็ อ่าอันนี้ก็เริ่มแตกออกมาแล้วนะครับ ใบก็เขียวสวยงามเลย อ่านี่งามมากเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับกำลังโตเลยสวยมาก อ่าแล้วก็มี อันนู้นอีกครับ นี่ อ่า แล้วก็ อ่ะอันนี้ก็กำลังแตกนะครับอันนั้นกำลังแตกเลย <laughs> อ่าตานี้ไม่ตานี้เขา อ่าก่อนจะมาถึงลุงยามีการจับนะครับก็เลยแห้งนี่นะครับอย่าจับเด็ดขาดนะครับ ก็ อ่ามีประมาณเท่านี้นะครับเกี่ยวกับการบำรุงรักษาดูแลว่านลูกไก่ทองนะครับ อ่าน้ำอย่าให้มดขึ้นเด็ดขาดเลยนะครับ อ่าว่านมงคลว่านศักดิ์สิทธิ์ อ่ามีความเชื่อว่ามีวิมานของพ่อปู่ฤาษีมามาแปะอยู่ ที่ยอดว่านลูกไก่ทองนะครับ อ่าบ้านใดมีไว้ก็จะเป็นสิริมงคล <laughs> ลุงยาชอบชอบทรงใบเขามากเลยนะครับอาจจะเดี๋ยวลุงยาจะหมุน เพราะว่าเขาติดนะครับเดี๋ยวลุงยาจะหมุนนิดนึง หมุนให้ใบเข้าไปทางนู้นนะครับ อ่ะเอาละครับ <laughs> เดี๋ยวลุงยาจะไปอยู่ทางนู้นนะครับ ครับนี่ <laughs> ทรงใบสวยมากนี่นะครับ <laughs> ทรงใบก็จะเหมือนอ่าเฟิร์น เป็นไม้ตระกูลเฟิร์นนะครับสวยมาก อ่านี่นะครับ ครับ ก็คลิปนี้ลุงยาก็มา อ่าตัด อ่าใบแห้งว่านลูกไก่ทองนะครับ อ่ะก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะ ไปแล้ว นี่นะครับ ทรงใบของเฟิร์นลูกไก่ทองก็จะเหมือนอ่า อ่าเฟิร์นทั่วๆไปนะครับเป็นไม้ตระกูลเฟิร์น ทรงใบสวยงามมากนะครับ